สวัสดีค่ะมะเหมี่ยวที่ช่อง MM Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปใช้ดีบอกต่อค่ะเหมียวมีผลิตภัณฑ์ที่เหมียวได้ทดลองใช้แล้วดีมาบอกต่อกันค่ะ เมื่อปีใหม่ที่ผ่านมาเหมียวก็ได้ลองคุชชั่นอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าลองแล้วก็ติดใจเลย นั่นก็คือตัวนี้จ้า เป็นคุชชั่นซองของแบรนด์โซลาค่ะ ซึ่งใครที่ชอบงานผิวปกปิดติดทน แต่ยังเบาสบายหน้าบอกได้เลยค่ะ ไม่ควรพลาดคุชชั่นตัวนี้ เจ้าโซลาคุชชั่น Ultra Matte ตัวนี้นะคะ เขามีส่วนผสมจากสาหร่ายถึง 4 ชนิดด้วยนะ ยังช่วยบำรุงผิวหน้าและยังสามารถช่วยลดการอักเสบของสิวได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนเป็นสิวไม่ต้องกังวลเลยนะ ใช้ได้เบาสบายหน้าแน่นอนค่ะ เนื้อคุชชั่นเขาค่อนข้างเหลว ทาง่าย เกลี่ยง่ายมากๆ ไม่ต้องทาเยอะเลย ทานิดเดียวก็ทั่วใบหน้าแล้วค่ะ ปกปิดรอยสิวได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ ทาปุ๊บเขาก็แห้ง matte กลืนไปกับผิวดูเป็นธรรมชาติมากค่ะ และสิ่งหนึ่งที่เหมียวชอบมากเลยกับคุชชั่นตัวนี้นะคะ คือทาออกมาแล้วเนี่ยผิว matte เนียนสวยดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ระหว่างวันสีไม่ drop แล้วก็คุมมันได้ดีเลยค่ะ คุชชั่นตัวนี้นะคะมีค่า SPF 50 PA บวกบวกบวกกันแสง UVA UVB แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะ ก็คือทาตัวเดียวจบไม่ต้องทากันแดดให้ยุ่งยากด้วยนะ สีที่เหมียวใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นเบอร์ 20 นะคะ คุชชั่นของโซลาตัวนี้หาซื้อได้ที่ตามเซเว่นอีเลฟเว่นหรือช่องทางออนไลน์ต่างๆ ได้เลยค่ะ คลิปนี้เหมียวไปก่อนนะคะเหมียวจะมีผลิตภัณฑ์อะไรที่ใช้ดีแล้วมาบอกต่อให้กับเพื่อนๆอีก ติดตามกันในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ